ทุกเรื่องราว ทุกเหตุการณ์ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น คือการเจียระไนตัวเรา คือการเจียระไนเพชรเม็ดงาม คือการเจียระไนให้เห็นประกายของเพชรที่ชัดเจน ทุกโจทย์ ทุกความท้าทาย ทุกการปรากฏอยู่และรู้สึกถึงอยู่ คือการเจียระไน ขัดเกลา จิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์ ถูกไหม ให้บริสุทธิ์ อืม เมื่อไหร่ที่เราบริสุทธิ์ ใช่ เรายังอยู่บนโลกใบนี้ เรายังเป็นคน นะ เรายังเป็นคนที่เดินใช้ชีวิต ยังต้องหาเงินเลี้ยงชีพนะ ยังต้องดูแลครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ เรามีเรื่องที่ต้องทำในด้านการใช้ชีวิต แต่สภาวะข้างในของเรา มันจะไม่ใช่มุมมองเดิมอีกต่อไป เราจะไม่ใช่ตัวตนเดิม คนคนนั้นเมื่อปีที่แล้ว มุมมองต่อเรื่องเดิม ต่อเหตุการณ์เดิมๆ เกิดขึ้น แต่เราเติบโตขึ้นทุกวัน การเจียระไนนี้มันถูกกระทบด้วยเหตุจากข้างนอกเนาะ แต่คนที่กำลังเจียระไนอยู่ คนที่กำลังปัดถูเพชรให้มันเงาวับอยู่ คือตัวคุณ อืม เพราะฉะนั้นเวลาเจออะไรก็แล้วแต่นะคะ challenge ดูซิ จริงหรือเปล่า ผ่านจริงหรือเปล่า นะ challenge เข้าใจจริงหรือเปล่า รู้แจ้งจริงๆหรือเปล่าเนี่ย เหตุการณ์หรือสถานการณ์ถูกจัดเรียงมาเพื่อเจียระไนเพชรเม็ดงาม แต่เราจะไม่ถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้เจียระไนเราอย่างไร คำถามสำคัญคือ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นทั้งเพชร แล้วก็เป็นทั้งคนเจียระไนเพชร <laughs> คุณฟังให้ดีนะคะ ไม่ใช่คนอื่น เราเจียระไนตัวเองอย่างไรได้บ้าง จากเหตุการณ์เหล่านี้ เราขัดเกลาตัวเราเองอย่างไรได้บ้าง จากผู้คนเหล่านี้ ถูกไหม เหตุการณ์ผู้คนสภาวะต่างๆ จัดเรียงมา เพื่อให้เราได้เจียระไนตัวเราเอง คุณจะเอากี่กะรัตอะให้ตัวคุณ คุณจะกี่กะรัต คุณอยากจะเป็นเพชรเม็ดใหญ่หรือสว่างไสวหรือเม็ดเล็กแต่เจิดเจิดจรัสก็ได้ เพราะคุณเป็นคนเจียระไนตัวเองตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับเข้าสู่การจัดการของคุณ จัดการภายในเนี่ย มีสติทันเลือก เอ้ย ตัดสินใจอยู่ข้างในของคุณเนี่ย นี่คือ process ของการเจียระไนตัวคุณเอง ถูกไหม?